สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง เลาะท่งลงคลองทุกท่านครับผมที่เขามารับชม ครับพี่น้องครับตอนนี้กับแปดโมงแล้วครับผมแปดโมงเช้าครับ ก็เพิ่งเลิกงานมากครับพี่น้อง มาสวยในจังไรครับวันนี้ครับผม พาพี่น้องมายามกับเหล็กครับ หมายเฮาอยู่ข้างหลังครับผม เป็น หน้าเขาครับ หมายหน้าเขา หมายนี้สิมีหนูท้องขาวหลายครับ สิมีห้อยข้าเจ้ามาใส่ก้อนแล้วครับผม ใส่บ่วงดีดบ่วงหยังก็เต็มอยู่ครับผม ไม่รู้ว่าข้าเจ้าได้น้อยได้หลายปานใดครับ แต่ว่ามันก็ยังมีทางมีไขวให้ให้พ่อใส่อยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องหมายข้างหลังเขาครับผม พาพี่น้องไปรุ่นไปติดตามมันครับ ดักไก่สีเก้าเขาเจ้าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ไปครับผม นี่นะครับหมายเฮ้าพี่น้อง นะครับผม นี่ครับไปใส่น้ำ คันแท่หน้านะครับผมเง่าไป ใส่ห่างๆจังหน่อยครับผมไม่ได้ใส่แบบว่าทีๆครับเพราะว่า กับเหล็กห้องไปหลายครับผม นี่ครับ ก็สีอยู่ดอนพุ่น อยู่สองหลังสามหลังครับสองหลังครับผม แล้วก็อยู่ไกลๆพุ่นครับผม บ่หลายครับพี่น้องประมาณยี่สิบหลังนี่ครับ หมายเป็นหมายเก่าเขาเจ้าครับพี่น้องใส่ ใส่บ่ค่อยนั่นปานใดครับผม ไม้เขาเจ้าใส่หลายครับใส่บ่วงดีดบ่วงนี่ครับ ไม้ขาวๆนี่ตรงปฏิกับไม้เขาเจ้าครับผม นี่ครับ ลมอยู่นี่กับไม้เก่าเขาเจ้าครับผมเต็มอยู่ครับ นี่เป็นบ่วง บ่วงบ่วงดีดพี่น้องสี สีขาวแดงครับผมบ่วงดีดของข้าเจ้าครับ ใส่ไปโดนแล้วครับยางจนขาดหมดแล้วครับ หลังหนึ่งนะครับ เป็นยังไงครับผม ดีดหรือบ่ดีดครับผม บ่ดีดพี่น้อง อ๋อบ่คือครับผม อย่างให้เจ้าไปกินหมดแล้วพี่น้อง บ่ดีดพี่น้อง โอ้ บ่มีตัวบ่หนู หลังแรกกับฟ้าวเลยครับผม เฮ้ยเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับหมานแล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บกลับก่อน หลังที่สองครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวนะพี่น้อง นี่ครับหลังที่สองครับผม ผมพาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่มันออกจะมาจากจากหู้นี่ครับพี่น้อง น่าจะออกมาจากหู้นี่ครับ นี่ครับ หู้ที่เป็นรอยแตกดินนี่ครับผมนี่ครับ สีมานี่ครับผมมานี่ ผมว่ากับดักไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ผมนักกับดักไว้ตรงนี้ครับ มาแล้วมันครับนี่พี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่ครับผม ลูกหนูพุกครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับผม เห็นไหมครับ ครับผม ลูกหนูพุกพี่น้อง นี่ ถือว่าตายอยู่ประมาณ น่าจะเลยเที่ยงคืนครับพี่น้องหนูตัวนี้ครับผมน่าจะถือประมาณเลยเที่ยงคืนครับ ครับพี่น้องหมานแล้วครับผมตัวนึงครับ แหกหมานแล้วครับผมหลังที่สองครับผม หลังที่สองเขากับหมานเลยครับ เสียเสียดายเด้อตัวไม่ใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่กว่านี้ครับ ครับผม ครับผม ครับผมไปพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับผม หลังที่สองกะแหกหมานแล้วครับไปติดตามครับผม น้องโอ้ยแบตกำลังสิหมดครับพี่น้อง ที่ไทยพี่น้องเบิ่งหมดบ่เนาะเนาะ ไม่ได้ชาร์จไว้ครับผม หลังที่สาม ผมมีครับผม ดักตรงเขวมั้งครับพี่น้อง น่าจะไปดักมองข้างในครับ ดักแขวนพี่น้องไม่ถือครับ หลังที่สาม อาจจะอยู่แถวนี้นะครับผม พี่น้อง เสือกแดงก็เป็นตึงๆครับนี่ครับ โมเมนต์เอาอีกแล้วครับ เอาเอาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ เสือกแดงผมมัดไว้นี่ครับผม นี่มันตึงมาพี่ครับ นี่พี่น้องอู้ตัวไม่ใหญ่ปานนี้ครับ ลูกหนูพุกอีกแล้วครับนี่ครับ นอนตายอยู่ข้างในพี่น้องเห็นไหมครับ ครับผม นี่ครับผมนอนตายอยู่นี่ครับ เอาอีกแล้วพี่น้องหลังที่สี่ครับผม โอ้ใส่ถ่วงเลยพี่น้องโอ้ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องว่าตัวไม่ใหญ่ก็ได้ ฮะ พี่น้อง ใส่บักเอวเลยครับผม นี่ครับ เขามากเกือบกลางโตเลยครับ ครับผม ฮะพี่น้อง สองตัวแล้วครับผมมันๆแล้ว ดักขี่เก้าเขาเจ้าเรียกพี่น้องเขาเจ้ามาใส่บวงเดียดใส่ อันนั้นหลายหลายเทียแล้วครับผมส่ง นี่พี่น้อง อ่ะแบตกำลังสิหมดพี่น้องโอ้ แบตก็มีสิบเปอร์เซ็นต์นึงพี่น้องสิหมดย่ำใดบุนี่ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้อง save แบตจักหน่อยครับผมบอกดูไ่ได้ครับ สองตัวแล้วครับผม สิ นี่คือบ่พี่น้อง มาหรือว่ามานี่ อย่างนี้บ่ติดพี่น้อง นี่ครับยังยังเก่าอยู่ หันต่อไปพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่นะครับ บ่เข้าครับพี่น้องนี่ ติดครับผม ครับผม ยังไงมัน ยามมาพี่น้อง ควัดดินออกมาถมครับถมกลับครับพี่น้องนะครับ นี่ครับผม ควัดดินออกมาทำเออถมกลับ ของผมครับผมพี่น้อง ครับ เกือบลั่นใส่มือ นี่เนาะ โอ้ดู ขวดดินออกมาถมใส่กลับผมครับพี่น้องโอ้รายการดีครับผม นี่ครับ ก็ถือครับผม โอ้ยบ่คือแล้วครับ ใช้ได้สองตัวนี่มั้งหนู นะครับหลังที่ไทยมือครับ ได้ไม่ได้ไม่ได้ กระบะครับ ก็ถือพี่น้อง มันมีหนูบ้า มันมีห้อยกัด ดักขี้ดอกไปใช่ไหม ครับพี่น้องเขาก็มาสรุปผลงานครับพี่น้องนี่ครับผม ผลงานมือนี้ครับผม หนูสองตัวครับหนูพุก ตัวกำลังเป็นเป็นบ้าวครับผมรุ่น รุ่นรุ่นครับ ครับพี่น้องได้กับอ่า ฝากพี่ฝากน้องที่เขามารับชมนะครับผม อ่าท่านที่บริท่านได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามในช่องเลาะท่งลงคลอง เป็นกำลังแรงใจให้ช่อง น้อยๆช่องนี้ได้ด้วยครับผมพี่น้อง ครับผมอยู่น้ำกันไป เรื่อยๆครับผม เราจะพาไปหาอยู่หากินที่เก่าเลยครับ ครับพี่น้องได้ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมว่ากันคลิปหน้าครับพี่น้อง ล่ากันกับหนู สองตัวนี้ครับผม ก็ สิบยี่สิบหลังสองตัวก็ถือว่าสิบหลังตัวหนึงครับพี่น้อง ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมัน เอ่อน้ำหอมมันบ่ค่อยดีครับผมกินมันอาจสิจางๆนะ เวลาเข้าไป หลายชั่วโมงเนี่ยกินมันสิจางครับพี่น้องน้ำหอมรุ่นนี้ครับ ผมดม ดมเบิ่งเหงื่อแล้วครับเหงื่อที่มันกินเนี่ยมันมีกลิ่นน้ำหอมเลยครับผม แสดงว่ากินมันจางนะครับ เด็กๆมาหนูสิบ่ได้กินนะครับผม หนูสิบ่เข้าเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นน้ำหอมเปลี่ยนน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ลองเบิ่งครับหมายนี้ครับผมอาจจะได้หลายตัวกว่านี้ครับ ครับพี่น้องซับนี้ก็คลิปนี้ก็ไว้ซับนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องเลาะท่งลงคลองคือเก่าแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม กับหมานอยู่ครับสองตัวครับผม